เชิญยิ้มเชิญยิ้ม
เฮีย
ครับผม
ซื้อพัดลมฮาตาลิ18 นิ้วหน่อยครับ
ได้เลยครับตกลงจะรับกี่ตัวดีครับ
2 ตัวเฮียตัวเมียตัวตัวผู้ตัว หยอกหยอกครับเฮียของผมตัวหนึ่งของเมียตัวหนึ่งครับผม
โอ้โหน่ารักจริงๆถ้ารักเมียแบบนี้นะชีวิตดีแน่นอนเลยครับ
แน่ใจเหรอเฮีย
อ้าวทำไมพูดแบบนั้นล่ะครับ
ผมนี่นะไม่อยากจะพูด
ไอ้ยัน
เห็นไหมเฮียเสียงเอามาหิดมาเลย
ไอ้ยัน ทำไมเมื่อวานไม่กลับบ้าน
เฮ้ย ฉันเป็นผัวเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคนหาเลี้ยงแกเป็นเมียทีหลังจะมาขึ้นเสียงกับฉัน
ทำไมขึ้นเสียงแล้วมันจะทำไม
เขาตกใจอะเมียจ๋า
โอ้ยนึกว่าจะแน่มากลับบ้านเลย
โอ้คุณผู้หญิงครับใจเย็นๆครับอย่าทะเลาะกันเลยครับ อย่างนี้ครับคุณผู้หญิงครับเดี๋ยวนำพัดลมฮาตอรี่18 นิ้วไปเปิดเป่าตัวที่บ้านนะจะได้ใจจะได้เย็นๆนะครับส่วนคุณผู้ชายมาทางนี้ครับมาทางนี้ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ แหมเราเป็นลูกผู้ชายนะทะเลาะกับเมียต้องมีความอดทนรู้ว่าถ้าทนไม่ไหวเอาสูตรนี้ไปใช้สูตร4
ครับเฮีย
น
สี่นอ นอแรก
นอแรกนิ่ง
นิ่งพอเมียบ่นนี่นิ่งเลยเหรอครับถ้าเกิดนิ่งมันยังไม่หยุดบ่นนะครับ
นอสอง
อะไร
หนีดิ
หนีหนีมันยังเดินตามไปบ่นอยู่ข้างหัวครับ
โอ้ยนอสามเลย
อะไร
นอนไง
นอนจิกหัวขึ้นมานั่งบ่นอีกครับเฮีย
นอสุดท้ายนอสี่
อะไร อาที่รักเราไปใช้นอสี่กันดีกว่า
เฮ้ย ข้ามสามนอเลยเหรอเนี่ย
ช้าอยู่ใหญ่ไอ้เฮียไปไปสวอป
โอ้ ใจร้อนนะ